อ้าว สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้กลับมาพบกับยอดเที่ยวใสวะอีกแล้ว วันนี้มานี่เลย มาไฮ่มาสวน มาดูสวนให้พ่อครับ มาดูสวนว่าไม่ได้มานานมันเป็นยังไงบ้างแล้ว แล้วเราก็จะมาหาทำอะไรกินด้วย จะลงนาลงสวนหน่อย มาครับ เรามาหาเมนูอะไรกินในสวนเราดีกว่า สวนผมมีเยอะเลยนะ มีไก่ มีผลไม้ มีผักอะไรเยอะแยะเลย ดูครับ พ่อปลูกไว้แบบฮกมาก ไปแล้ว วันนี้จะมาหามะละกอไปตำกินครับ มะละกอตัวนี้เมล็ดพันธุ์พ่อผมนะ ได้มาจากนี่เลย เมล็ดพันธุ์น่ะมันลอยลงมาจากต้นกำเนิดแม่น้ำโขงนะ ไหลลงตามแม่น้ำมา แยงซีเจียง เยิงซีเจียง อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ แล้วพ่อผมไปลัดเอาตรงปากน้ำโขงตรงนี้นะ ถ้าเราไปสั่นมันนะปุ๊บ มันจะลงมาพร้อมให้ตำเลย อันนี้พันธุ์มะละกอเลย แขกขาว มา เดี๋ยวเราไปสั่นกัน โอ้ย เฮียแม่ เฮีย เฮียมา เฮียแม่ เฮียแม่ โอ้ ได้แล้วครับ เนี่ยเลย ตำมะละกอของเราพร้อมกินเลยเนี่ย มะละกอพันธุ์แขกขาว หล่นลงมาพร้อมตำเลย มีปู มีหอย มีถั่ว ไป หิวข้าวแล้ว ไปหากินก่อนนะ ไปตำอะไรก่อน หาวัตถุดิบชิ้นต่อไปก่อนแล้วกัน มาหาผักแก้มครับ แนวเหม็นครับ ยอดผักขา เต็มสวนเลย ยิ่งหน้าฝนแบบนี้ยิ่งออกเยอะครับ โอ้ย น้ำไหล นี่ พร้อมกับแกล้มกินเลย มะนาวที่พ่อผมปลูกไว้ครับ ลูกสวยเลย มะนาวไร้เมล็ดนะ เดี๋ยวเด็ดก่อน นี่เลย ลูกใหญ่มากเลยเนี่ย เกือบเท่าไข่ไก่เลยนะ หอมมาก ไป นี่เลย หากับแกล้มอีกอย่างครับ ไก่ เห็นไหม เห็นไหม ไก่เนี่ย เดี๋ยวผมเข้าไปเอาก่อนนะ มา โอ้ย โอ้ย น้ำ โอ้ อะ ได้มาแล้วครับ ไก่ที่ผมไปไล่จับมาเมื่อกี้เป็นไง ไก่พันธุ์สวนพ่อผม จับมาปุ๊บ พร้อมกินปั๊บเลย ไม่ต้องไปย่างเลย นี่เห็นไหม ไก่นี้มาจากนี่เลย เทือกเขาแอลป์ มานี่ มา มันอยู่นี่ พอปุ๊บจับปุ๊บ มันจะน็อกแล้วจะกลายเป็นนี้เลย มากินกันดีกว่าเรา จะมาหาวัตถุดิบอีกต่อไปครับ ก็คือกับแกล้มของเรา ผมอยากได้ปลาดุก เขาบอกนานี้ปลาดุกเยอะ ไป เดี๋ยวเราลงไปหางมปลาดุกกันเด้อ อุ้ย มีบ่เนาะ อุ้ย ในนามีหอยครับ หอยปังหรือหอยเชอรี่วะเนี่ย แต่ลายสวย เอาไว้ใส่ตำเรา ไปหาปลาดุกต่อ โอ้ ได้มาแล้วครับ ปลาดุก ปลาดุก โอ้ย เห็นไหม ปลาดุกนานี้พร้อมกินอีกแล้ว โอ้ย ไป ไป เรา นี่เลย ไปกินกัน เมื่อวัตถุดิบเราพร้อมครับ มา กับข้าวพร้อมกิน แต่ขาดอย่างหนึ่ง อยากกินตำบักหุ่งที่เราไปเอามาจากนั่นเลย ตำบักหุ่งแขกขาวครับ ไป เราตำ ตำพริกพอแหลก มาเคียเคีย เป็นไงครับบรรยากาศ อยู่ทงอยู่ไฮ่ คือเก่า กินกับข้าวอย่างเงี้ยแซ่บๆ เลย คิดถึงสมัยยังน้อย ไม่เคยมาหรอกอยู่ฮงอยู่ไฮ่เนี่ย มากับตากับยายช่วงหนึ่งครับ นี่มะนาวพ่อผมปลูกเอง ไร้เมล็ดนะ ดูดิ เห็นไหมเนี่ย แวบเลยเนี่ย ไร้เมล็ดเนี่ย โอ้ย น้ำเยิ้มๆ โรคไตถามหาแน่นอน กะปู โอ้โห ดูดิครับกะปู หอยที่เราเก็บเมื่อกี้นี่ เห็นนะฮะ ใส่เข้าไป นวด มาครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วกับข้าวเราพร้อมกินแล้วเมื่อกี้เนี้ยยายเห็นหลานมาคนเดียว เลยเอานี่เลย ก้อยกุ้ง หรือเขาเรียกอะไรไม่รู้ตำกุ้งก็ไม่รู้เนี่ยนะนี่เลยพร้อมปลี หยอดยังบะฮูเนี่ยมาแข้ง มากินคู่กันนะกินข้าวครับ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าว ว้าวตำบักหุ่ง แซ่บทุกกอง เหลาดุ นะ กินตำกุ้งยายอ่ะ แบบแซ่บ กินอิ่มแล้ว น้ำเย็นมากเลย แก้วเที่ยวใสวะ เป็นสลักลายด้วยเลเซอร์แบบนี้ครับ แกะลายแบบสวยเลย เก็บได้ทั้งเย็นและร้อนนะ แล้วก็ร้อนเงินก็เก็บได้นะ ซ่อนเงินไว้ไม่ใช่อะไร เฮ้ย และนี่ไงครับ ใครสนใจอยากได้ดิ เหมือนของผมเนี่ยสั่งได้นะ แฟนเพจทุกคน ใครอยากได้แก้วเที่ยวใสวะ ที่มาจากยอดเที่ยวใสวะ เวลาไปกินข้าวที่ไหนแบบเงี้ย ได้นะ เอาไว้พกติดตัว หรือจะใส่น้ำแก๊กฮวยเย็นๆกินก็ได้ อ้าว ลืมบอกลาครับท่านผู้ชม ยังไงก็ผมจะไปแล้วกินข้าวอิ่มแล้วตอนนี้อิ่มเรียบร้อย พร้อมไปทำงานต่อแล้ว เดี๋ยวจะไปเนี่ยแหละแต่งคันนาก่อนเด้อให้มันงามๆ และยังไงก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe ยอดเที่ยวใสวะ หรือใครสนใจแก้วน้ำเที่ยวใสวะของผม ทัก inbox มาได้เลยนะ ไปแล้วพี่น้องไปหาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนากันเด้อ